กระบะ4ประตูออโต้ยกสูงผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาแนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น MG EXTENDER Grand X นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.0 ตัว X ได้ระบบ iSmart มาด้วยทุกคนดูหน้าตารูปโฉมดิ มันเป็นรถกระบะรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ในปี 2566 คือขายดีมากๆสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ทุกคนจะได้อะไรบ้าง ตัวรถปี 2019 เลขไมล์80,000 กิโลค่ะ ด้านในนะทุกคนนะก็มีทั้งในส่วนของตัวระบบ Cruise Control ค่ะ Apple CarPlay Android Auto คันนี้ออปชั่นเรียกว่า full จัดเต็มมากๆเลย ในราคารถนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ที่ประมาณ 400,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเลย ใครที่บอกว่าอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ต้องจอดรถหลาย ๆ ที่นะคะ เป็นห่วงรถทำยังไงดีคันนี้นะคะเขามีระบบ iSmart ด้วย เอาไว้ติดตามรถหายนะคะ ใครหากระบะ 4 ประตูออโต้เอาไว้ใช้งานออปชั่นแน่นปีใหม่ 2019 เลขไมล์80,000 กิโลนะทุกคนนะ ได้บอดี้นี้ไปเลยค่ะ ในราคาสุดพิเศษแล้วก็ที่สำคัญผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาด้วยนะ ใครหา 4 ประตูออโต้อยู่เน้นใช้งานจริงป้ายแดงคันนี้ 900,000 วันนี้มามือ 2 ราคาเหลือไม่ถึง 500,000 บาทรีบทักมาเลยนะคะ